โรคเมลิออยด์
โรค melioidosis
โรค melioidosis
โรคเมลิออยด์
โรคเมลิออยด์เป็นโรคติดเชื้อเกิดจากแบคทีเรียแกรมลบ
โรคเมลิออยด์เป็นโรคประจำถิ่นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยด้วย
โดยพบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย พบผู้ป่วยโรคเมลิออยด์มากที่สุดในโลก
เชื้อเมลิออยด์พบในดินและน้ำ
ที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เป็นโรคเมลิออยด์อย่างรุนแรงคือเบาหวาน
ปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ เช่น ธาลัสซีเมีย โรคไต การดื่มแอลกอฮอล์ และอาชีพเกษตรกร
เชื่อว่ามีต้นเหตุมาจากหมีแพนด้าที่นำเข้ามา
เชื้อเมลิออยด์เข้าสู่ร่างกายทางผิวหนังหรือผ่านการหายใจ
พบในสัตว์เช่น แมว แพะ แกะ และม้า
อาการของโรค เจ็บหน้าอก กระดูก หรือข้อ มีการไอ การติดเชื้อที่ผิวหนัง ก้อนในปอด หรือปอดอักเสบ
นอกจากนี้โรคยังมีความสัมพันธ์กับฝน โดยพบว่าจำนวนและความรุนแรงของผู้ป่วยเพิ่มขึ้นตามปริมาณฝน
การป้องกันโรคเมลิออยด์ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการสัมผัสดินและแหล่งน้ำ สอง บริโภคน้ำที่สะอาด